ดูเลยวิธีการกินกล้วย เอาลงเลย
โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคย
เอาย่างเสร็จย่างกูเกิดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเขินดิออกกล้องไม่เขิน
Let's go guys, start strong, start strong.
ฟุตบอลทีมชาติไทยก็เหมือนเพื่อนซี้ของคนหนึ่ง
ในพันกว่ากิโลเมตร ของเงือกสมิลา สองทีมที่ทะลุเข้าสู่รอบเลิกงานยังไม่สาย สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรียังยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแฟนช้างศึก
Joe, team, John, team. Okay, always we bring them to positioning, positioning.
Come on, come on, guys.
Let's go together, guys.
เฮ้ยทุกคนรู้นะว่าทุกแมตช์มันสำคัญกับเราไม่อยากให้ประมาทเขา
Don't be stopped.
ถึงแม้เขาจะเป็นที3อ่ะเราต้องให้เกียรติเขาทำให้ทำ
We must force them
ทำให้เต็มที่วันนี้ต้องกระหาย
every percent.
อย่าให้เขาได้ใจโอเคป่ะ
Don't give them be happy. Let us be happy here.
ไปลงไปสู้กัน
Everybody fight together.
สุพรรณสู้สุพรรณสู้สุพรรณสู้
สุเมธสายแหวว นาทีนี้ออกนำ1-0โดยผู้เล่นหมายเลข 59 1 นาที 45 นาทีผ่านไปครับ
ฟุตบอลทีมชาติไทยก็เหมือนเพื่อนซี้ผมคนหนึ่ง ฟุตบอลทีมชาติไทยคือลมหายใจของผม
คิดว่าเขาสามารถกลับมาได้นะครับ เพราะว่าเราแค่มีแค่1-0นะครับเราไม่อยากให้เป็นแบบนี้
I know we have played game. Now we cannot get tired. We score
3 or give to midfield.
Não adianta abrir dois de novo, ele tá ficando sozinho.
เบอร์
ขอให้ have a nice trip ครับเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยฟุตบอลอาชีพเอเชียนลีกนะครับสมัย
ไทยซอนจะขอเชียร์พวกคุณตลอดไป
เรือสุพรรณ3 4
เรือสุพรรณ